ผมมีเมียและมีแฟนเป็นผู้ชาย นั่นน่ะคือบอสของผม ผมว่าผมไม่ผิดนะ เพราะผมมีแฟนเพศละคน
ฉันมีสามี แต่ก็คบกับผู้หญิงด้วย แต่ว่าฉันอยากจบความสัมพันธ์นี้ และกลับไปหาสามีของฉัน เพราะสามีของฉันเขาเป็นคนดีมาก
นี่ครับ แดดสาวแมวยั่วสว่าง
คุณทำอะไรอ่ะ ฉันอายคนอื่นเขา
จะอายทำไมเรา ก็เราเป็นผัว แล้ว เมียกัน
แต่ถ้าเมียคุณมาเห็นเขาล่ะ
โอ้ยลายนั้นน่ะจะลงลงอยู่แล้ว คืนนี้ กินข้าวกับผมนะ
ได้สิ ผมขอโทรขอเมียก่อนนะ
แป๊บนะ ฮัลโหลอีท ที่รักว่าไงคะ
คืนนี้ผมขอกลับดึกหน่อยนะคะ เพราะว่า คืนนี้มีประชุมคุยกับลูกค้า
อ๋อ ได้สิ ที่รักรีบกลับมานะ เขาคิดถึง
ครับ คิดถึงเหมือนกันครับ
คืนนี้ไปบ้านเขาสิ บ้านเขาว่าง
ได้สิ สามีเธอไม่อยู่บ้านไม่ใช่เหรอ
นี่มันใช้แล้วนี่ เอาไปใช้กับใครอะ อีท คุณนอกใจฉันเหรอ
ผมใครทำไมยาวจัง นิวผมสั้นนี่ หรือว่า
คุณนักสืบคะ ช่วยสืบสามีให้ฉันหน่อยสิคะ
ได้สิครับ ภาพชัดขนาดเนี้ย
แกช่วยตามสืบชู้ของผู้หญิงคนนี้ให้หน่อยสิ ว่ามันเป็นใคร
นี่มันผู้หญิงที่ให้เราตามสามีเธอที่มีชู้นี่ <laughs> ได้สิครับ ไม่มีปัญหา
เตง มีคนตามเรามาไหม
ไม่มีหรอกห้องนี้มันลับจะตายเออ
ผู้ชายกับผู้ชายซะด้วย คราวนี้แหละ เฮ้ย อะไรวะ
คนนอกใช่ไหม ออกไปเลย ที่นี่พื้นที่ส่วนบุคคล ให้พนักงานเท่านั้นที่จะเข้าห้องนี้ได้
อ่าพอดีหนูเป็นแม่บ้านนะคะ
แม่บ้านแบบใด ออกไปเลย
วันนี้เธอสวยจังเลยอ่ะ
เธอก็สวย
เอ้า เธอคนนี้ชอบผู้หญิงเลยเนี่ย
เออ นิว วันนี้พ่อฉันชวนนิวไปกินข้าวที่บ้านด้วยอ่ะ
จริงเหรอ ได้สิ
แต่แกต้องพาสามีแกไปด้วยนะ พ่อฉันจะได้ไม่สงสัยเราสองคนอ่ะ
เออจริง ได้สิ
<laughs>
แกไม่ใช่นักศึกษาที่นี่ใช่ไหม
เป็นฮะ
หน้าแก่ขนาดเนี้ยไม่ใช่แล้ว อย่ามาหลอกกัน ออกไปเลย